สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มิลลี่ได้น้องคนใหม่มาค่ะ มีอันนี้เป็น ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ การ restring น้อง แล้วก็อันนี้เป็นชุด ให้ part มือมาก็คือเอาไว้เปลี่ยนมือ เห็นไหมอะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะมันจะเป็นมือแบบอย่างนี้ แล้วก็เป็นมือชู2นิ้วโอเค แล้วก็ให้วิกมาด้วย เดี๋ยวเราแกะน้องแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ตากัน เขาให้ตามาด้วยอะ ตาสีสวยอยู่นะอันนี้ โอเคเราจะแกะน้องแล้วนะนี่น้องจะมีสติกเกอร์ ของลาติติดมาด้วยใน bubble นะ มาแล้วน้องเจนนี่ ชุบ เขาจะให้ face guard มาเพื่อกันหน้าเป็นรอย makeup เป็นรอย นี่น้องเจนนี่ เจนนี่ น่ารักไหม โอเค เดี๋ยวเรา จะแกะหัวน้อง แล้วก็ใส่ตากันนะ น้องผิวสวยมากเลยอะ น้องผิวแบบขาวอมชมพูอะน่ารักมากเลย แล้วแก้มน้องแดงมาก ดูดิ เดี๋ยวเราจะใส่ตากัน น้องจะมาเป็นแบบ
วันนี้เอาตาน้องหักแล้ว
อ้าวเหรอ มิลลี่แกะวิกแล้วค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราสั่งมือหนึ่งมา สติงมันก็ยังแน่นอยู่ ถ้าใครไม่เคยเล่นลาตินะคะ มันจะเป็นตุ๊กตาข้อต่อ แล้วข้างในอะค่ะ เขาจะยึด แขนขาน้องด้วยสติงนะคะ หรือว่ายังยืด คือถ้าได้มาใหม่ๆเนี่ย สติงมันก็ยังแน่นอยู่ มันสามารถที่จะปรับท่าได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปสักพักอะค่ะ สติงมันจะเริ่มแบบหย่อนยานขึ้น <laughs> ตัวน้องมันก็จะแบบบางทียืนไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ มันไม่แน่น ตัวไม่แน่นแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องไปรีสติง แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มือหนึ่งมาแล้วแบบเพิ่งผลิต สติงมันก็ยังแน่นอยู่ แต่ถ้าเกิด จริงๆเคยได้มือหนึ่งมาตัวหนึ่งเป็นเชอรี่เพิ่งได้มา แต่ว่าเขาผลิตนานแล้ว เขาก็เก็บไว้นาน สติงมันก็จะเริ่มแบบ ไม่ค่อยแน่นแล้ว ก็ต้องส่งไปรีสติงนะคะ จริงๆรีสติงเองก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดให้คนที่เขาชำนาญเขาก็จะรีสติง แน่นแน่นมาก แล้วก็มันเวลาที่เราจัดท่ามันก็จะง่ายขึ้น จะจัดท่าได้แบบยืนได้ดีขึ้นนะคะ โอเค น้องผิวสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดหัวน้องแล้วก็ใส่ตากัน อันเนี้ยให้คนที่เขาไม่เคยดูเลยนะ ไม่เคยเล่นเลยนะดู เนี่ยข้างในมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวปิดกะโหลก แล้วข้างหลังเขาจะมีสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์โลโก้ของลาตินะคะ น้องจะเป็นแบบนี้ จะมีห่วงอันนี้ออกมา ถ้าเราจะ ใส่ตาเราก็จะต้องถอดหัวน้องออกมาก่อน
ชุ อันนี้อะไรอะไร
มันดึงไม่ค่อยออก ปกติเขาจะใช้ตะขอเกี่ยว เดี๋ยวเราจะไปเอายางยืดมาช่วย โอเค มิลลี่เอาน้องไปเล่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลูก นี่ เราจะใช้ยางยืดอะ ยางยืดที่ไว้ผูกผมเด็กนี่แหละเข้าไปสอดไว้ แล้วก็ช่วยดึงตะขอให้มันง่ายขึ้นอย่างนี้ โอเค น่ารักไหม เดี๋ยวใส่ตากันจริงๆเขาให้ตา ออริจิมาไปไหนแล้วลูกตาน้องไปไหนแล้วตาน้องไปไหนแล้ว ตาน้องหายไปแล้วไปไหนลูกนี่เขาจะให้ตา มา แต่ละรุ่นตาก็จะสีไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นสีเขียว แต่ว่าเราซื้อตามาโกะมารอน้องแล้วว่า ตามาโกะก็เป็นตาของเกาหลี คุณภาพดีมากสวยมากเราซื้อสีนี้มามีซื้อสี โช016โอเค เราจะใช้กาวดินน้ำมันนะคะ ติดตาน้อง
ติดตาน้องหมา
ใช่ค่ะ ทำยังไงคะ
ตาน้อง
ปั้นก่อนให้เป็นแท่งๆเอาตามมาลูกเอาตามมา
อัน นี้มือ
มือค่ะ
ไม่ได้เอามือหัก เอาออกมาไง
พันแบบนี้แล้วก็ ติด ติดเข้าไปแบบในนี้นะคะ นี่ แล้วก็กดให้แน่นแล้วก็จัดว่าจะให้ตาน้องไปทางไหน โอเค นี่ติดข้างนึงแล้วน่ารักไหม โอเคติดตาน้องแล้ว ติดตาน้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่เสื้อผ้าให้น้องก่อนแล้วเราค่อยใส่หัวกลับไป นะ ใส่เสื้อผ้าให้น้องก่อน
เสื้อผ้าน้องหายไปไหนนะ
นี่ไงเสื้อผ้าน้อง น้องเป็นรุ่นว่ายน้ำ น้องเป็นรุ่นเด็กว่ายน้ำนะคะเลยได้ชุดว่ายน้ำมาไม่ได้รองเท้า
ชุดทั้งนี้เอาไปไหนอ่ะ
นี่ไง
แล้วชุด
แล้วน้องใส่เสื้อเสร็จแล้วเป็นชุดว่ายน้ำมีเสื้อคลุมน่ารักมาก แต่เราใส่หัวน้องกลับไปนะ ชุดใส่เข้าไปนี้ อันนี้จับมือจับหูน้อง ดึงฟึบ ดึงล็อกไว้แบบนี้ โอเค เอาหัวน้องมาลูก เอาหัวน้องมา เอาหัวน้องมา โอเค ใส่ลงไปอย่างนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวเอาใส่วิกนะ วิกนี่เขาแถมอันนี้มาด้วยอะแคปวิก ปกติไม่เคยแบบได้แบบ full set ไง ไม่รู้เขาแถมวิกมาด้วย ปกติแบบนี้ไปซื้อเอา
อุ้ยดูสิดูสิดูสิ
อันละ100ถึง150 บาท
อันนี้ใหญ่
อันนี้ <laughs> ทีนี้จะมาจิ้มขนตาน้อง ใส่ออกไป ปึ๊บ แบบนี้ อันนี้ช่วยให้วิกมันเกาะหัว วิกไม่ลื่นนะคะ แล้วเราก็ใส่วิกให้น้องนะเดี๋ยวมาไปใส่วิกก่อน
ใช้ผมไอ้นอที่
มาแล้ว ใส่วิกแล้วค่ะ ใส่หมวกด้วย นี่คือน้องเจนนี่สวิม เจนนี่ Let's swim together นะคะ เป็นผิว peach white ก็คือจะเป็นผิวที่ขาวกว่าผิวปกติ ผิวปกติเขาเรียกว่าผิว normal
พี่น้ำมัน
ค่ะ รุ่นนี้จะเป็น limited นะคะ ปกติที่ตอนแรกที่ออกมาเลยเขาจะเป็นผิวแทน แต่ว่าถ้าเราสั่งแบบ pre order นะคะ เขาก็จะให้เลือกผิวได้ว่าจะเอาผิวแทนหรือว่าผิว peach white แต่รุ่นนี้ไม่มีผิว normal ให้เลือก มีแค่2ผิว มามีก็เลยเลือกผิว peach white เพราะมามีเล่นผิวแทนไม่เป็น น้องน่ารักมาก อันนี้สั่งตั้งแต่เดือน กันยา กี่เดือนแล้วคะ 10 11 12 5 เดือนอะรอมา5 เดือนอะคนเนี้ย ปกติลาติเนี่ยจะเป็นแบบตุ๊กตาที่แบบ ถ้าเกิดเราซื้อแบบที่เล่นได้เลย มีขายที่งานราคามันจะสูงมาก ถ้าเป็น limited ก็จะประมาณ 16,000 รวมแบบชุดด้วย full set แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างเดียวก็จะถูกลงประมาณสัก 3,000 อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเรารอหน่อยเป็น pre order รอได้ ราคาจะถูกลงเยอะมาก อันนี้ปุ้ยได้มา บอกดีไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนป้าเป่าว่า <laughs> อันนี้เราก็ได้มาถูกลงจากนั้นอีกเป็น 12,000 แต่รอ5 เดือน แต่ถ้าเราไม่เอาเสื้อผ้าค่ะ มันก็จะถูกลงอีกเหลือประมาณ 9,000 นิดนิดนะคะ 9,000 นิดนิด แต่รุ่นนี้เสื้อผ้าน่ารักก็เลยเอา full set ถ้าเกิดมีเสื้อผ้าด้วยจะเรียกว่า full set แบบนี้คือ full set แล้วถ้าเราเล่นแล้วเราเบื่อเสื้อผ้าเราเอาไปขายได้ เสื้อผ้าเขาก็ขายได้ราคาอยู่นะคะ ก็เคยเห็นคนขายอยู่ประมาณอย่างน้อยก็ต้อง 2,000 3,000 อะไรเงี้ย แต่ปกติเราก็จะเปลี่ยนวิกให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะเดี๋ยวเราเอาน้องไปถ่ายรูปที่บ้านนะแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกัน ไปไหนคะ
น้องจะไปอาบน้ำ
เราจะไปอาบน้ำค่ะ
น้องจะมาอาบน้ำน้องจะไปนอน
น้องจะอาบน้ำนอนแล้วเหรอ โอเค ถอดเสื้อน้องอาบน้ำนะ น้องทำอะไรคะ
น้อง ไป อาบน้ำ
น้องไปอาบน้ำ
ไปป๊าป้า
มีแปปเปอร์ด้วย
ป๊าป้า ให้นอนนอนอาบน้ำสิ
ให้น้องนอนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ น้องอาบน้ำแล้วเหรอ เอามือมาปิดทำไม
Oh.
All those days chasing down a daydream. All those years living in a blur. All that time never truly seeing things.
Mommy said that the mommy that's all for us, yes? Okay?
Happy Valentine ค่ะ ดีลอนมาแจกหัวใจ
Mama says the word. Oh, sit up. It's yellow. The sit. The cat can sit on a table. Yes.